สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมและรายการรู้เรื่องสื่อเช่นเคยครับ วันนี้มาดูกันครับว่าดิจิตอลทีวีสามารถรองรับบริการอะไรในอนาคตได้บ้าง ไปชมกันครับ เริ่มแรกสามารถรองรับระบบการแจ้งข่าวสารผ่านดิจิตอลได้ครับ Interactive ที วี สามารถโต้ตอบหรือร่วมสนุกกับการรับชมรายการต่างๆได้ทันที มี อี พี จี Electronic Program Guide ซึ่งเป็นบริการข้อมูลจะส่งไปพร้อมกับสัญญาณภาพ เสมือนแผนผังของรายการต่างๆ เช่น การค้นหาผังรายการ เวลาเริ่ม และเวลาจบของรายการ ข้อมูลสั้นๆ ประกอบรายการ แม้กระทั่งการตรวจสอบสภาพภูมิอากาศ พยากรณ์อากาศ ค้นหารายการท้องถิ่นก็ทำได้ครับ การรองรับบริการในอนาคตของดิจิตอลทีวียังไม่หมดเท่านี้นะครับ ติดตามกันต่อในครั้งหน้า วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ